หมายตกปลาตกปลาทรายนะเป็นมาเดี๋ยวเราก็มาลองดูไม้แรกกันนี่ไงกัดละ กัดละนี่นะ เพรียงยางนะครับครับนี่นะ นะ ลา โดนแล้ววะนี่แล้วเต่าโดนแล้ว เต่าโดนแล้วนะเฮ้ยหลุด <laughs> อีกแล้วแล้วเต่าปล่อยปลาอีกแล้วนี่ไงล่ะไงล่ะ โดนอีกแล้วอ่ะ อะไรวะตัวละไม้เป็นไงล่ะตัวละไม้ <laughs> ขิงแล้วเต่าไม่อีก <laughs> ขิงพ่อด้วย ใจเลยเหรอนี่แล้วเต่า <laughs> แล้วเต่าโดนแล้ว ก็ เพลินๆนะ ตกเพลินๆต่อเรื่อยๆแต่ถ้าแดดมันไม่ร้อนก็น่าจะเพลินกว่านี้ อ่ะครับก็สวัสดีนะน้ำท่านครับอ่าวันนี้เราก็มาที่บางพระนะมาที่บางพระครับ ก็ เป็นหมายตกปลาตกปลาทรายนะเป็นหมายตกปลาทรายก็ เนี่ยครับมีร้านอาหารมีอะไรเนี่ยเงียบๆสงบครับ เป็นที่เงียบสงบนะ ก็เนี่ยผมก็พาลูกพาเมียมานั่งเล่นมานั่งกินอาหารกันนะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเป็นหน้าทรายนะ ที่ตกปลาทรายนะ เออเออเนี่ยผมก็แนะนำหมายนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าวันนี้เราจะเป็นไงนะครับ ไปครับไป อ่ะครับก็สำหรับ นานาที่ตกเหยื่อสดนะ นานาที่ตกเหยื่อสดก็เนี่ยมีพวก พวกนานาเขาเอ่อมา หาเพียงหาเพียงสดนะ หาเพียงก็ อาจอาจจะซื้อเขาได้เลยนะ เนี่ยเขามาเดินลากลากลากเพียงสดนะ ก็มาหาซื้อเขาได้ครับ มาเดี๋ยวเราก็มาลองดูไม้แรกกัน เออก็สำหรับที่แบบว่าใครมาเล่นน้ำนะก็ดูดูเอ้ยนี่ไงกัดละ กัดละนี่นะ กัดแล้วนะ ไม้แรกเพียงยางนะครับ วันนี้เอ้ยเอาหลุด วันนี้ผมก็ไม่ได้แต่งตัวมาไม่ได้ใส่ชุดเอ้ยอยู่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  ไม่ได้แต่งตัวตกปลามาเลยมา พาลูกเมียมานั่งเล่นนะ เออเงียบสงบดีนี่นี่นี่ มาแล้วครับนี่นะ ไง กลืนไปเลย เฮ้ยอ้าวน้าเต๋าสวัสดีครับ ค่อยๆกอน็อต เดี๋ยวมันจะตึ๊กตึ๊กตึ๊กอะเดี๋ยวมันจะตอดแน่แน่แน่ตอดละ นะน้าเต่าก็มาแล้วนะ น้าเต่ามาแล้วนะ <laughs> ไม่โดนหรอก นะ ลาโดนแล้ววะนี่แล้วเต่าโดนแล้ว แล้วเต่าโดนแล้วนะเฮ้ยหลุด เฮ้ยหลุด แย้วแล้วเต่าปล่อยปลาแย้ว
เอาเรือคันนี้
เอาเหรอ แล้วเต่าปล่อยปลาแย้ว อะไรวะ
ปล่อยบอกก็ปล่อย
ขยันจริงๆ
ปล่อยแม่งได้ทุกคลิปปลาเนี่ย
แล้วเต่าปล่อยปลาอีกแล้ว ถูกไหมโอเคครับครับ ขยันปล่อยจริงเลยนะเต่าอ่ะ อะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็นหอยมั้ง
นี่โดนแล้ว
เราใช้กี่กรัมอ่ะ
ห้าครับ เพราะเวผมมันเจ็ดไงโดนแล้วโดนแล้วนี่เนาะ กระตุกข้อมือไปนิดเดียวครับ ตีค่อยๆกอกระตุกนิดมือมือนิดเดียว น่ะน่ะ ชอบมาหลุดตรงปลายๆเนี่ย หลุดไปแล้วมั้ง นั่นไงว่าแล้วมันชอบมาหลุดตรงเนี้ย
ใกล้เนี่ย
เออ โดนแล้วโดนแล้วแล้วเต่าโดนแล้วดีฮะ
ปล่อยโยนเนี่ยนิ่งเลย
นิ่งเลย <laughs> โดนแล้วโดนแล้วแล้วเต่าโดนแล้ว อยู่เอาเฮ้ยอยู่ <laughs> อยู่ <laughs> ใส่ไว้นี่ก็ได้ใส่ลงไว้เดี๋ยวแบ่งมัน เดี๋ยวแล้วเต่าไปเลยก็ได้ เฮ้ยโดนแล้วเว้ย
เอาปวดไปไหนอะพ่อ
อันนี้แน่ใส่ถุงแล้ว ลูกชายก็โดนแล้ว อืม เฮ้ยสวยอ่ะ
หลุมเนี่ย ไม่แพ้ก็โดน
<laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วนี่ไงล่ะไงล่ะ แต่เรายังไม่แดก <laughs> ลูกชายโดนเอาโดนเอา
ไม่มาก็
เออมือใหม่หมาเสมอแต่เมื่อวานนี้มันแบงก์ก็มือใหม่นะสองตัว วิลอยไปหลายเมตรฮะ เฮ้ย โดนแย้วเหรอ อะไรวะตัวละไม้เป็นไงล่ะตัวละไม้ ขิงแล้วเต่าไม่อีก ขิงพ่อด้วย เพราะว่าตัวละไม้เป็นไงล่ะ แหมว่าตัวละไม้ ลูกชายบอกตัวละไม้ เราแม่งไม่ได้ เอาตัวเดียวเงียบเลยเนี่ย นี่นะลูกชายก็ใช้คันนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ เออแล้วก็กระลอกเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะเออไปหาซื้อได้นะคันเนี้ย คันกระลอกอันเนี้ยคือผมกลับกลับมาเล่นปลาอาจิไม่ให้อาจิกลับมาเล่นมาตกปลาอาจิอ่ะเออเดี๋ยวผมก็ใช้คันเนี้ย เห็นแล้วเอามาให้ดูพ่อดู เนี่ย เป็นคันตัวเนี้ยคันมันเหนียวนะ ก็ดูเนี่ย เวทก็ ไม่นุ่มนะคันไม่นุ่มนะแล้วลอกตัวเนี้ยเราเป็นของวูฟ ลอกตัวเนี้ยผมใช้มาสี่ปีแล้วยังไม่เคยโดนน้ำเปล่าเลยนะเออไปหาซื้อได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ รอ กัดไกลเลยเหรอนี่แล้วเต๋า <laughs> แล้วเต๋าโดนแล้ว นี่โดน อืม อืม ไม่เข้าปากเลยวะเออ มาละ นี่ เอาปะ <laughs> โดนโดน เฮ้ย อืม อืม
อ้าวกินใกล้เหรอ
<laughs> อยู่หน้าเลย เนี่ยนะมันตกเห็ดโคนนะมันก็ ไงอะฮะ ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูตารางเลย ก็ เพลินๆนะ ตกเพลินๆกอเรื่อยๆ แต่ถ้าแดดมันไม่ร้อนก็น่าจะเพลินกว่านี้ อืม เอาหลุด อืม ใช่ไหม ใช่นะใช่นะใช่นะ ใช่นะ อ่าหมายบางพระนะก็ เนี่ยนะตั้งแต่สวนตั้งแต่สวนยันนู่นเลยนะคือตกได้นะมันเป็นหาดทรายนะ มันเป็นหาดทรายนะ เรามาตกเพียงเออเรามาตกปลาทรายนะปลาทรายมันก็ต้องอยู่กับทรายนะอืมและอีกอย่างเราตีกอเนี่ย ตีแล้วก็ค่อยๆกอนะมันก็ต้องหน้าทรายอย่างเดียวนะหน้าหินไม่ไหวนะตะกั่วซื้อมาเป็นโลก็หมดนะเออ <laughs> เออก็พยายามนะตกปลาทรายก็เนี่ยเนี่ย กินดีนะ ปลาทรายก็หา หาที่มันเป็น เป็นหมายหน้าทรายหน้าหาดเนี่ยแหละครับ ไม่เอาคือเราตกเหยื่อปลอมตกตกเพียงเพียงไอเนี้ยนะ มันมัน น้ำยามกลิ่นมันหอมครับมันไม่เหมือนกับเพียงพวกเพียงพวกกุ้งอะนะ เออเราเราตกเหยื่อปลอมอะ เราตกเหยื่อปลอมมันก็ต้องเนี่ย อุ้ยอันนี้จิ๋วเดียวเอง เออกลืนอีกแล้ว อืมมันก็กลิ่นมันหอมนะเพรียงยางอันเนี้ยมันมีน้ำยาของมันนะ ก็อย่างที่บอกกันนะว่า เออต้องระวังเรื่องน้ำยามันแห้งนะ น้ำยามันแห้งก็ เนี่ยมันยางมันก็จะเสียครับ แม่งตรงใกล้ๆแม่งไม่โตอ่ะตัวมันอ่ะ อ่ะครับก็สำหรับวันนี้นะก็ หมายบางพระนะหมายบางพระก็เป็นเออหมายหนึ่งที่ไปนั่งเล่นได้แบบ เงียบสงบนะถ้าเป็นวันธรรมดาที่ผมมา ที่ผมมานะวันธรรมดาก็โอ้โหถือว่าแบบเงียบสงบเลยครับมีอาหารมีส้มตำมีอะไรนั่งกิน อ่าพาครอบครัวมานั่งเล่นได้นะเออ ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้เนาะว่าตรงไหนนะเออ เดี๋ยวผมจะปักหมุดเอาไว้ให้ก็มาลองดูได้ครับก็มีตัวมีตัวพอดีว่าผมว่าพาครอบครัวมาเนาะมานั่งเล่นกันแป๊บหนึ่ง อืมมานั่งเล่นกันแป๊บหนึ่งก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ก็โอเคครับก็สำหรับแนะนำหมายตกปลาเห็ดโคนนะ เออแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็จะมี มีมีคนมีคนหน่อยแต่วันธรรมดาจะเงียบเงียบอ่าเหมาะสำหรับมานั่งเล่นมา ลมมารับลมมารับลมทะเลนะ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ